กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะ หลังจากที่ล่าสุดทางพงษ์ลำเพลินและก็ต่ายสุวนันท์ ประกาศอย่างเป็นทางการในการเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่นั่นก็คือหมอลำอลังการโชว์ค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับการ เปลี่ยนถ่ายในครั้งนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าล่าสุดนี้ในเมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวันที่ เจ็ด มิถุนายน ทางวงหมอลำอลังการโชว์ได้มีการเปิดตัวศิลปินนักร้อง เปิดตัววงหมอลำ แล้วสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเป็นประเด็นที่สุดนั่นก็คือการเปิดตัวพิธีกรใหม่และก็นางเอกสาวคนใหม่ นั่นก็คือต่ายสุวนันท์และก็พงษ์ลำเพลินค่ะพี่น้อง ทางวงหมอลำอลังการโชว์เองก็ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่ายินดีต้อนรับนางเอกต่ายสุวนันท์พิธีกรพงษ์ลำเพลินเข้าสู่บ้านหมอลำอลังการโชว์และก็มีอีกหลายเพจเอาเข้าไปบอกนะคะถึงการเข้ามาในครั้งนี้ แล้วทางบอสนกบอสนูเองก็เขามาโพสต์บอสนุก็ได้บอกถึงทางนางเอกต่ายว่ายอมรับเลยว่าได้ยินเสียงสดครั้งแรก ถือว่าเสียงดีมากๆ และก็ชื่นชมไปหลายเติบค่ะในโพสต์ของทางบอสนุหมอลำเสียงวิหก คือหลังจากที่ได้มีการเผยแพร่ออกไปนะคะกามีหลายๆคนเขามา feedback ดีบ้างบ่ดีบ้าง แต่มันก็เกิดดราม่าขึ้นมาค่ะพี่น้อง เพราะว่าหลายๆคนทราบดีว่า คือพงษ์ลำเพลินกับต่ายสุวนันท์เนี่ยก็ออกมาจากวงเก่าๆเนาะ และบัดที่นี้ก็มีการเปลี่ยนวงหาประสบการณ์ แต่ก็มีคนเขามาแซะในประเด็นนี้เยอะมากมายนางเอกต่ายก็เจอคำถามเดิมๆ การแซะเดิมๆมันก็คือบอกว่าเสียงบ่ดีร้องลำบ่ดี พงษ์ลำเพลินก็เจอคำเดิมว่าพิธีกรลอยเวที พี่น้องมันก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเลยทันใดค่ะ หมอลำอลังการโชว์เป็นหมอลำน้องใหม่ที่หลายๆคนก็อยากเข้าไปอยู่นำเพราะว่าบ่ว่าจะเป็นการเปิดตัวกระแสที่มาแรงเฮ็ดให้คนเนี่ยชื่นชมแล้วก็อยากเข้าไปอยู่นะคะก็ฝากติดตามไว้นำมื้อคืนก็เปิดโตมาในสุดผ้าไหมสาเกตนะคะของทาง พี่ต่ายสุวนันท์ ผ้าไหมสาเกตแล้วเนาะพี่น้องน่าจะแม่นแหละและก็ทางพี่พงษ์ลำเพลินค่ะ เพราะว่าสองท่านนี้นะคะกับไปไสไปวงใดก็อยู่นำกันตลอดนะคะ ผู้ใดใหญ่ไปไสก็ไปนำกันเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นำกันด้วยฐานะแบบว่าเป็นคู่รักประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วล่าสุดเลยค่ะพี่น้องทางเพจเพจดังเพจหนึ่งได้มีการเอาคลิปวิดีโอการร้องเพลงของทางพี่พงษ์ลำเพลินเขาไปลง ลงในเพจของตนเอง คนเบิงนี่หลายแสนคนค่ะพี่น้องแต่บ่น่าเชื่อว่ามันสิเกิดดราม่าขึ้นมาค่ะดราม่านั่นก็คือการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ การเข้ามาแซะเข้ามาแขวะในถ้อยคำที่รุนแรงค่ะพี่น้อง หลังจากที่ได้เอาคลิปมาลงกับบอกว่าเปิดตัวพิธีกรใหม่หมอลำอลังการโชว์แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์หลายมากๆค่ะพี่น้องอาทิเช่น เขาเนี่ยหาประสบการณ์ดีเนาะ สองปีกับสามสี่วงค่ะ บางก็บอกว่าเคยได้ยินแต่ตลกบอยร้อยวงนี่พงวงละปี ย้ายวงอีกแล้วทั้งผัวทั้งเมียข่อยเฮ็ดปานว่าเจ้าเนี่ยบ่มีสารเนาะเล่ร่อนไปทั่วไปทีบทั่วทีบทั่วแดน ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์บางก็บอกว่าดีแล้วข่อยสิได้กลับไปติดตามศิลปินผู้ไทยคือเก่า โอ้โห พงษ์ลำเพลินกับต่ายสุวนันท์ออกมา หลายคนออกมาบอกว่าดีแล้วข่อยสิได้กลับไปติดตาม ศิลปินผู้ไทยคือเก่ากับบ่ทราบว่าไปเกลียดไปชังไปอีหยังเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง หมอนี่ผลงานดีอีหยังก็ดีย้ายวงก็หลาย ย้ายทุกปีบ่เจริญดอก แน่จริงเปิดวงเองเลยถ้าทุกวันนี้บ่มีชื่อเสียงนะคะหนึ่งปีสามวง แต่เฮ็ดโรงงานยังเปลี่ยนไปเรื่อยเฮาก็สิพอใจความสุขพุ่นละเนาะจังสิว่าเฮาบ่ย้ายประมาณนี้นะคะ คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในการเข้าใจก็มีคือกัน อยู่ใดก็บ่ดังดอก เพราะว่ายืนอยู่บนเวทีบ่มีเสน่ห์ดึงดูดก็บ่มีทั้งคู่เลย สารคามกาฬสินธุ์อุดร Next Station ขอนแก่น ว้ายอยาวาฮ่าฮ่าฮ่าพวกคุณมีสิทธิ์เลือกและกะคือประสบการณ์สู้ๆเด้อครับ เสียงหมาข้างบ้านค่ะพี่น้องมาแต่ไสนอบัดนี้ แล้วก็บอกว่าไปไสก็ไปโลด ขอกลับไปติดตามพอวี่คือเก่าล่ะ แม่นพงษ์ลำเพลินบ่เนี่ย คือเยอะมากๆ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเว้าดีมากๆเลยค่ะ ในประเด็นที่ว่าศิลปินทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจบ่ว่าสิอยู่วงใดก็คือโอกาสแล้วกับประสบการณ์ที่พวกเขาได้เรียนรู้บ่ว่ากี่ปีกี่เดือนล้วนมีแต่ประสบการณ์ของพวกเขาคำว่าศิลปินเวียนว่ายตายเกิดในวงการหมอลำอีกนานหลายๆคนโยกย้ายไป แบบว่าไปวงนั้นวงนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดา เราเป็น เอฟ ซี ควรที่จะอยู่ในขอบเขตของตัวเอง ดิฉันน่ะก็เป็น เอฟ ซี ของเสียงวิหกมาตั้งแต่วงท่านได้ตั้งวงสองบ่ว่าไผสิไปโยกย้ายไปอยู่ไสก็อวยพรตลอด ให้ประสบความสำเร็จบ่ว่าจั่งใดก็ตามแต่นะคะพี่น้อง ปีหน้าสิไปหาประสบการณ์ทางใดก็คือหลายมากๆเลยค่ะ เป็นการออกมาเว้าแซะในประเด็นที่ว่าเป็นพิธีกร เป็นนางเอกร้อยวง ไปอยู่วงใดก็อยู่บ่ได้โดนในประเด็นนี้นะคะก็เฮ็ดให้คนออกมาถกเถียงกัน คือในสำหรับสาวเนยเนาะ ก็เขามองว่ามันเป็นการหาประสบการณ์ แล้วพี่น้องการเป็นหมอลำนะคะ หรืออิหยังก็ตามแต่บ่ว่าแต่หมอลำ เฮาคือกันเนี่ยเอาเฮ็ดงานอยู่ไสคันแบบว่า คันเฮาบ่พอใจโรงงานนี้บริษัทนี้เฮาก็ต้องไปเปลี่ยนบริษัทมันเป็นเรื่องธรรมดาวงหมอลำก็คือกันค่ะพี่น้องผิดแต่ว่าหมอลำเนี่ยมันก็สิมีเรื่องคายอ้อแหน่เรื่องแบบว่าอยู่จบฤดูกาลเรื่องโตนฮ้านเรื่องแบบนี้คือศิลปินหมอลำที่เฮ็ดแบบนี้ เอฟ ซี ก็สิเหยียบจนว่าบ่ให้เกิดให้เกิดเลยล่ะค่ะพี่น้องบ่ให้ผุดบ่ให้เกิด คือใช้เวลาโดนอะกว่าสิจะยอมรับได้ในการโตนฮ้านของศิลปินแต่ละคน แล้วบัดที่นี่หลายๆคนทราบดีว่าในอดีตที่ผ่านมานางเอกต่ายกับทางพงษ์วงศธรเนี่ยโอ้ยขออภัยนะคะทางไอ้ พงษ์ลำเพลินเนี่ย เพิ่นมาจั่งใดไปจั่งใดก่อนที่จะมาอยู่อลังการโชว์เฮ็ดให้หลายๆคนน่ะไม่ชอบนะคะ แต่เพิ่นก็มีสิทธิ์เลือก เพิ่นบอกว่าคันบ่กล้าก็บ่กล่าวค่ะพี่น้องแล้วหลังจากที่เกิดดราม่าหรืออิหยังก็ตามแต่หรือมีประเด็นที่ว่าจะมีการย้ายวงเนี่ยมาตั้งแต่ สอง สาม สี่ มื้อที่แล้ว ทางพงษ์ลำเพลินทางนางเอกต่ายเองก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นหลาย แสดงอ่า feedback จากของอะนะพี่น้องเพิ่นก็มีการมาโพสต์แน่ล่ะว่าเมิดแวดวงหมอลำนี่มีแต่ต่ายสุวนันท์นี่บ่ย้ายวงเป็นหยังคือเหยียบคือจมคักแท้ประมาณนี้ ทางพงษ์ลำเพลินก็บอกว่าจริงๆแล้วก็อยากแบบว่าอยากรู้ว่าไผสิอยู่ข้างๆผมในมื้อที่ผมนั้นล้ม และก็โพสต์บอกว่าโอกาสบ่ได้มีบ่อยครั้งการเติบโตกะคือกันค่ะก็เป็นคำโพสต์ของทางพงษ์ลำเพลินนะคะแล้วในเมื่อคืนก็เป็นการเปิดตัวพิธีกรอย่างเป็นทางการการฝากเนื้อฝากตัวในครั้งนี้เชื่อว่าหลายๆคนจะให้การสนับสนุนในการอยู่บ้านหลังใหม่เป็นวงหมอลำวงแรกหมอลำวงแรกปีแรกนะคะอลังการโชว์ก็ถือว่ากระแสมาดีตั้งแต่บ่ทันได้เปิดตัวพอเปิดตัวเมื่อคืนแห่งกระแสดีมากๆเลยเต็มฟีดข่าวเลยค่ะจังได๋ก็ฝากติดตามนำคือทางบอสนุก็เว้าถึงหลายค่ะเป็นการออกมาชมคือว่าแล้วเนาะที่สาวเนยบอกไปในข้างต้นคลิปพงษ์ลำเพลินก็ได้แชร์บอกว่าขอบคุณพี่นุบอสนก พี่ใหญ่ที่ให้โอกาสทำหน้าที่บนเวทีอลังการโชว์ในฤดูกาลแรกครับฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆเสียงวิหคด้วยนะครับคือเพิ่นกะการที่เปลี่ยนวงบ่อยเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นการหาประสบการณ์ของเพิ่นหรือก็ยังอาจจะบ่เจอจุดยืนที่แบบว่ามั่นคงสุดๆจุดยืนที่เชื่อว่าอ่ะฉันไม่ไปไหนแล้วฉันจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ค่ะแล้วสมัยนี้วงหมอลำมันผุดขึ้นมาหลายคักกว่าดอกเห็ดคนก็อยากลองอันใดดีอันใดบ่ดีเฮาคันเฮาบ่เข้าไปเบิ่งเองเฮาก็บ่รู้คันเฮาบ่เข้าไปแบบว่าสัมผัสเองเฮาก็สิบ่รู้ว่าวงนั้นวงนี้ดีแท้บ่หรือแค่การโปรโมตค่ะจั่งใดก็ฝากติดตามไว้นำสำหรับพงษ์ลำเพลินพิธีกรคนใหม่ของวงหมอลำฤดูกาลแรกอลังการโชว์แล้วก็นางเอกต่าย สุวนันท์ค่ะที่เป็นนางเอกสาวเดินตามฝันที่ได้เข้ามาอยู่กับวงอลังการโชว์ปีที่หนึ่งค่ะ